สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียวันที่ 18 มิถุนายน 67 ค่ะ คลิปนี้จะไปออกอากาศวันที่
ครับ
19 มิถุนายน 67 ค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ ได้ตัวเลขมาย่ำกลางคืนเดึกแล้วดิค่ะท่านผู้ชมนี่เดึกแล้ว น้ำเชียก็เลยเฝ้าอัด เพื่อสิลงมื้ออื่นให้ FC เบิ่งเพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็ยากค่ะ
ครับผม
ยากหลายอย่างค่ะพาแม่ไปหาหมอแล้วก็จะไปเยี่ยมพ่อสำเนียง
แม่นไปเยี่ยมพ่อสำเนียงนำ
ค่ะFC อาจจะโทรหา อาจจะบ่ได้รับค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ อาจจะบ่ได้รับช่วงหนึ่งจังซี้อย่าเพิ่งว่าโทรไปก็บ่รับ <laughs> ก็บอกสองคลิปแล้วเนาะค่ะแจ้ง
ครับ
FC ไว้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณ FC เด้อค่ะ ที่เพิ่นมอบน้ำใจให้เนาะ
ครับผม
ค่ะแม่ FC เพิ่นว่าอีหยังก็ฮะ
ก็
ยังไม่สาย
คงบ่สายเกินไปครับผมสำหรับน้ำใจครับผมที่จะให้พ่อสำเนียงครับผม
ค่ะ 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 คงไม่สายน้ำใจจาก FC
ครับ
ค่ะลูกสาวพอกับวิดีโอมาหาน้ำเชียแล้วค่ะท่านผู้ชม มามื้อนี้ล่ะค่ะเว้าได้ค่ะท่านผู้ชมเว้า
ครับ
แต่ว่าเว้าหลงหลง
เป็นหลงๆอยู่
ลืมค่ะนะค่ะท่านผู้ชมคือว่าล่ะเนาะค่ะ มีแต่สิไปซื้อเนื้อกับอันนึ่งข้าวไว้ท่าน้ำเชียพะนะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มีแต่สิไปซื้อเนื้อ
<laughs> อยาก
นึ่งข้าวมาให้น้ำเชียกิน โอ้ตัวเดียวตัวนี้บ่เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะบัดนี้ถามไปถามมาบ่ฮู้จักพร้อม <laughs> เออถามไปถามมาบ่ฮู้จักกันจ้อยค่ะเอาคลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางเลขพี่สาวหาดใหญ่เนาะ
มั่วจากกันเนี่ย ครับผม
ค่ะมาสองงวดเข้าสองงวด แต่ว่างวดเพิ่นเป็นเลขวิ่งบนค่ะท่านผู้ชม
ครับ
งวดแรกก็ถือว่าหลุดเนาะ
ครับ
เพิ่นให้บนวิ่งสองประกบคู่ให้อีก42ตรงๆ ถือว่าหลุด งวดสองมาเพิ่นให้วิ่ง0 04ตรงๆ อันนี้ถือว่าเข้า
อันนี้ ครับ
ค่ะท่านผู้ชม ถือว่าเข้าค่ะ เลขวิ่งแม่เยอรมันค่ะปีนี้หลุดไป3งวดแล้วเนาะ
หลุด3งวดครับผม
แต่คุ้มดิ
คุ้มครับพี่น้อง คุ้ม
ค่ะ น้ำเชี่ยไปเบิ่งมาคักแล้วค่ะท่านผู้ชมบัดไปเบิ่งมาคักแล้ว เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิลงให้ FC เบิ่งเด้อค่ะ วิ่งตัวเดียวค่ะ วิ่งตัวเดียวค่ะ เอาไปเบิ่งตัวเลขของพี่สาวหาดใหญ่ขอบคุณข้อมูล ตัวเลขเด้อค่ะที่เพิ่นส่งให้เนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมพี่สาวหาดใหญ่มางวดแรกให้วิ่ง2ประกบคู่42แต่ว่าเลขเพิ่นมันเป็นบน
ครับ
ค่ะงวดที่2เพิ่นให้0เข้าอีหลี04ตรงๆค่ะท่านผู้ชม มาเบิ่งงวดนี้ค่ะ0อีกแล้วค่ะท่านผู้ชม0อีกแล้ว05 07 06 04และ09ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้ำเจีย ฝัน ก่อนค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะว่าสิได้ตัวใดสิเอาไปเสี่ยงมึงอยู่
ถ้าฝันว่ามีศูนย์นี่ก็
แม่นแล้ว
เนี่ย
ค่ะ
ศูนย์ดูๆเนี่ยแม่นแล้วศูนย์มาแน่
<laughs> ผู้ฝันเห็นน้ำขึ้นแหลกเนาะเถ่า
ครับ
ที่ว่า ขึ้นเรือเนาะฝนตกนั่นแหม
ครับ
ค่ะฝนน้ำนี่ หนึ่งอีหลีเนาะคือเฮา
ตัวแทนหนึ่งอีน้ำนี่ครับ
คือข่อยฝันเห็นจักรยานนี่ มื้อสุดท้ายก็ยังไปเฮียนแม่อีกเนาะ
ครับ
ค่ะน้ำเต็มผ้าห่มอีกค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไปเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ หลักร้อยแม่ FC ค่ะ พูดหลักค่ะท่านผู้ชมไปเอาวันที่10 20เด้อค่ะท่านผู้ชมไปเอาวันที่20ค่ะ
ครับ
20พอดีน้ำเชี่ย ได้มาวันที่20ค่ะ เอาค่ะ
แคปหน้าจอไว้ครับ
ค่ะต่อไป ก็สิเป็นคลิปพอนนทบุรีก่อนนอนเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ละค่ะ แม่นมากค่ะท่านผู้ชมแม่นมาก นี่ FC เพิ่นลอกไว้อยู่นี่
ไม่ต้องกลับ
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม พี่สาวหาดใหญ่ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเหมือนเดิม
ครับ เหมือนเดิมครับพี่น้องวิ่งบนศูนย์เหมือนเดิม
ค่ะเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชม
ครับ แต่ว่าตัวประกบกับมีการเปลี่ยนอยู่ครับ
ตัวประกบเปลี่ยน
แต่ว่าก็ติด04คือเก่าเด้น้ำเสีย
เดี๋ยว คันน้ำเชี่ยฝัน
ครับ
มื้ออื่นสิมาบอกให้ฟัง
แม่น
ค่ะคันฝันค่ะท่านผู้ชม
ฝันว่าศูนย์นี่
04ตรงๆเลยค่ะ04ตรงๆค่ะท่านผู้ชม คันน้ำเสียฝันไปเสี่ยงเบิ่งก่อนเนาะ
<laughs> ครับ
ค่ะ โอ้ เบิ่งกันนะเฒ่า โง่ลงโค้งอยู่นี่
ครับ
มีเลขบ่ ค่ะท่านผู้ชมใหญ่ขึ้นอยู่ดิเนี่ย
แม่นสูงขึ้นเลย
ลำนี่ก็ใหญ่ดิเฒ่า เนี่ยใหญ่ขึ้นงามเนาะ สิไปเอามาอีกอยู่ค่ะท่านผู้ชม สูงขึ้น สูงขึ้นหลายเติบเลยเนาะ
แม่น
ค่ะ อยากได้เป็นคู่มา สิไปเอาอีกอยู่ค่ะท่านผู้ชม ต้นหยังฮะ
ต้นไผ่กวนอิมเนี่ยครับผม
เนาะ
ครับ
ต้นไผ่ค่ะ
ไผ่กวนอิม
ค่ะ งามเนาะ
แม่น
ลำใหญ่ขึ้น เอาค่ะท่านผู้ชม กับพรุ่งนี้น้ำเชี่ยก็จะเดินทางแต่เช้า บ่แม่นสิไปแต่ตี 4พุ่นบ่ค่ะ ไปแต่ตี 4ก็เลยอัดคลิปไว้ค่ะ อัดคลิปไว้ เพราะว่ามันสิบ่มีเวลาค่ะ
แม่น
แล่นเอกสารนี่โอ้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ไปกับพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ กับกองมาเชียร์
ครับ
ค่ะ
แพรรี่ดุกดิก
<laughs>
ก็เทิงจะไปหาพ่อสำเนียงเนาะครับ
แม่นค่ะ จะไปหาอีพ่ออีกค่ะ
เวลาก็ ทั้งวันเลยครับผม แต่ว่าพูดถึงพ่อสำเนียงก็มีช่วงเยี่ยมอยู่เนาะ
แม่นค่ะช่วงเยี่ยมแล้วก็ ต้องบอก FC ไป ประกาศให้เพิ่นได้รู้เด้อค่ะว่าถ้าบ่ได้รับโทรศัพท์ ค่ะ มื้ออื่นวันที่19นะโอ้เออวันที่19 ถ้าบ่ได้รับโทรศัพท์น้ำเชี่ยวบอกแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ ยาก
<laughs> เพิ่นสิว่าให้เบอร์โทรแล้วเวลาโทรไปคือบ่รับเคยเจอนะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าสะดวกก็จะเป็นตอน เย็นๆพุ่นเด้อครับผม
ค่ะ
ครับเย็นๆหลังจากที่กลับมาแล้ว
ตอนเย็นๆ ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็แจ้งให้ FC โอ้มันดึกแล้วเว้าวกเวียนกลับไปกลับมาค่ะเทิงอยากนอนค่ะ
เลขวิ่งครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็
<laughs> ค่ะ
ว่าหันกับเขาครับอีหลี04พี่สาวหาดใหญ่
ค่ะ
ครับงวดนี้ก็ยัง วิ่งศูนย์เหมือนเดิม
ค่ะ พอร้องปล่อยแล้วเด้อค่ะ
พอร้องปล่อยแล้วครับพี่น้องปล่อยแล้ว
ค่ะ เก่ามาเชียร์ปล่อยออกไปแล้วค่ะ ไปเบิ่งเด้อค่ะ
ครับ
พอร้องปล่อยแล้ว
ครับ เบิ่งเทื่อว่า
แถวบนแถวล่าง
แม่นนั่นแหละครับผม
แต่ว่าเลขวิ่งพอหลุดอยู่ว่าหั่นเฮ้ยบ่หลุด
บ่หลุดบ่หลุด
ลืมขอโทษค่ะท่านผู้ชม
บ่หลุดบ่หลุด
7กับ 4โอ้
แม่น
เพิ่นสิได้เฮียนใหม่นั่งเฝ้าสร้างทุกมื้อ <laughs> โอ้ค่ะ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเดือนนี้น้ำเชี่ยก็สิไป หาพ่อรอง
ครับ
ค่ะ สิไปเรียนสูตรนำค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ